ผมหมี KO ครับ วันนี้ก็มาลอง deck ใหม่นะครับ ตัวแรกเป็น Origi ครับ 760 บิตลัดนะครับ ต่อมานะครับ ตัวที่ 2 ครับ ก็เป็นเบต้าครับ วิสาลอสครับ 160 ฟรีบอลครับ สาย stamina ตัวที่ 3 ครับ ผมใช้เป็นชาร์กสเกล 770 คลิกครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ เปิดมาที่ลูกแรกนะครับ ผมใช้เป็นโอโรจิครับ 760 รัดนะครับ อีกฝั่งเป็นเพกาซัสบาร์นะครับ น่าจะบิดโดรัสนะ เปิดมาก็วนไปวนมาครับ วนไปวนมานะ ยังไม่โดนนะ แล้วก็จังหวะนี้ครับ ก็เป็นการเกี่ยวนะ เกี่ยวเพกาซัสบาร์ลงไปครับนำก่อนครับ 2-0 ลูกที่ 2 ครับ ผมใช้ 160 ฟรีบอลครับ วิสาลอตเจอกับไวเวิร์นครับ drop มาได้ 50%ครับ เจอไวเวิร์นกวาดมานะ แล้วก็วนไปวิ่งแข่งวิ่งไปวิ่งมาครับ เข้าสู่เฟส 2 ก็ยังโดนเคาะยังโดนคิอยู่นะครับ แล้วก็เข้าสู่เฟส 3 ก็ถือว่าปลอดภัยครับแล้วก็สุดท้ายก็ชนะ spin ไปครับ เป็นนำมาก่อน 3-0 ครับ ลูกสุดท้ายครับก็ยังใช้เป็นชาร์กสเกลครับ 770 คลิกนะครับ ก็ถือว่าตีหนักพอสมควรครับ แต่ก็ไม่สามารถตีวิสาดล็อตบิดเฮกออกได้นะครับ แล้วก็วนไปวนมาครับวนไปวนมาแล้วเข้าสู่เฟสสุดท้ายเนี่ยแพ้ spin นะครับนะ เพราะว่าเราไม่สามารถตีออกได้ครับ สุดท้ายก็ผมแพ้ spin ไปครับ ตอนนี้ก็นำอยู่ 3-1 ครับ ลูก 4 หยิบโอริจินะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็ชูตวิ่งลงไปเองครับ ชนะเลย